ค่ะ เจสสิก้า โรชา เธอไม่เป็นไรใช่ไหม อืม ฉันไม่เป็นไร แค่มีปัญหานิดหน่อย เธอไม่บาดเจ็บตรงไหนนะ อืม ฉันไม่ได้รับบาดเจ็บตรงไหน ดูสิ ร่างกายฉันแข็งแรงขนาดนี้ ท่านลอร์ด ตอนที่คุณไม่อยู่ เธอไปที่สวนตามปกติ บางครั้งก็ไปที่สนามยิงปืน เธอไม่ยุ่งกับใครเลย จึงไม่ได้คุยกับคนอื่น ในคฤหาสน์ อืม คอยดูเธอต่อไป ค่ะ ฉันเชื่อว่าเธอต้องมีความเกี่ยวข้องกับการทรยศของรา เธอเป็นคนเดียวที่มีความใกล้ชิดกับเขาก่อนที่เขาจะทรยศฉัน ราอยู่กับฉันมาหลายปีแล้ว เขาจะทรยศฉันได้ยังไง ทำไมเขาต้องหลอกฉันด้วย เธอต้องมีวิธีสื่อสารกับโลกภายนอกอยู่แน่ๆ เธอกำลังมองหาอะไรอยู่เหรอ เปล่าหรอก หรือว่าเธอกำลังมองหารา เอ๊ะ เขาไม่ได้กลับมาพร้อมเธอเหรอ อืม เขาทรยศแท็กซี่เลยหนีไปแล้วล่ะ ฮะ ทรยศ แต่นั่นก็ไม่เกี่ยวอะไรกับพวกเราหรอก ในที่สุดพวกเราก็จะได้ออกจากที่นี่แล้ว ออกไป เธอได้รับอนุญาตจากแท็กซี่แล้วเหรอ อืม ฉันทำข้อตกลงกับเขาแล้ว เขาเป็นผู้นำตระกูลโรเซตเตอร์คงไม่กลับคำหรอก นั่นสิ คุณลูซี่ ท่านเหรอต้องการพบคุณค่ะ ฮะ คุณพูดกับใคร คุณค่ะ เออ โอเค เดี๋ยวฉันตามไป อะ เจอแล้ว ฉันเกือบทำมันหายไปเลยนะ เครื่องประดับไม่สำคัญหรอก ฉันแค่ต้องการให้เธอกลับมาอย่างปลอดภัย ฉันมาแล้ว เฮ้ย กำลังยุ่งอยู่ แล้วทำไมต้องเรียกฉันให้มาด้วยล่ะ เอ๊ะ รายงานติดตามวันเกิดของโจเซฟ คนในรูปคือเดวิด มันเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเขาจริงๆเหรอ เขาจะว่าอะไรไหมนะ ถ้าฉันจะถาม เออโทษที เออ มือฉันลั่นนิดหน่อย เออเดี๋ยวฉันช่วยเก็บ เออ เธอช่วยแสดงให้มันสมจริงกว่านี้หน่อยได้ไหม นี่ เดวิดจริงๆด้วย เขาได้รับบาดเจ็บนี่ อะ เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะเขา เขาเป็นปีศาจเลยละ เราไม่พบร่องรอยของเขาเลย หลังจากการปรากฏตัวของเขาครั้งสุดท้ายที่ชายฝั่งตะวันตก เฮ้ย เดวิดจริงๆด้วย ถ้าเธออยากรู้อะไร แค่ถามฉันก็พอแล้ว ไม่จำเป็นต้องทำลายข้าวของ ถ้าฉันอยากรู้ ไม่ต้องหรอก ฉันกำลังจะออกไปจากที่นี่ กับโลชา เคคุณจะผิดสัญญางั้นเหรอ?